พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่1 ทางของคนชอบธรรมกับทางของคนอธรรม บุคคลผู้เป็นสุขคือ ผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น คนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้น แต่เป็นเหมือนแกบซึ่งลมพัดกระจายไป ฉะนั้นคนอธรรมจะไม่ได้ยืนขึ้นในการพิพากษา และคนบาปก็เช่นกันในที่ชุมนุมคนชอบธรรม เพราะพระยาเวห์ทรงเฝ้ารักษาทางของคนชอบธรรม แต่ทางของคนอธรรมจะพินาศไป พระธรรมสดุดี บทที่2 พระเจ้าทรงสัญญากับผู้รับการเจิม เหตุใดบรรดาประชาชาติจึงคิดกบฏ ทำไมชาวประเทศทั้งหลายคิดลมๆแล้งๆ บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตนเองขึ้น และนักปกครองปรึกษากันต่อสู้พระยาเวห์กับผู้รับการเจิมของพระองค์กล่าวว่า ให้เราหักโซ่ตรวน และสลัดเครื่องจำจองของเขาให้พ้นจากเราเถิด พระองค์ผู้ประทับในสวรรค์ทรงพระสรวล องค์เจ้านายทรงเย้ยหยันเขาเหล่านั้น แล้วตรัสกับเขาทั้งหลายด้วยความกริ้ว และด้วยความเดือดดาลก็ทรงทำให้เขาหวาดกลัวตรัสว่า เราเองได้ตั้งกษัตริย์ของเราไว้แล้วบนซิโยน ภูเขาบริสุทธิ์ของเรา ข้าพเจ้าจะบอกถึงกฎเกณฑ์ของพระยาเวห์ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเป็นบุตรของเรา วันนี้เราให้กำเนิดเจ้าแล้ว จงขอจากเราเถิด และเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้า ตลอดจนแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า เจ้าจะตีพวกเขาให้แตกด้วยคทาเหล็ก และฟาดให้แหลกเป็นชิ้นๆ ดุจภาชนะของช่างปั้นหม้อ เพราะฉะนั้น กษัตริย์ทั้งหลายเอ๋ย จงฉลาดเถิด บรรดาผู้ปกครองแห่งแผ่นดินโลกเอ๋ย จงรับคำเตือนเถิด จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยำเกรง และจงเปรมปรีจนเนื้อเต้น จงจุมพิตพระบุตร หาไม่พระองค์จะกลิ้ว และเจ้าต้องพินาศจากทางนั้น เพราะความกลิ้วของพระองค์จุดให้ลุกได้รวดเร็ว ทุกคนที่เข้ามาลี้ภัยในพระองค์ก็เป็นสุข